เอื้อยกินบ่ได้นอนบ่หลับมาสองสามคืนได้ยินแต่เขาเว้าเขาว่าคนละครึ่งคนละครึ่งยายจ่อยเป็นหยังบ่ได้จักครึ่ง
<laughs>
คือเฮ็ดคือแท้
เอาอ๋อมานั่งเสานี่คือบ่ได้นำเขา
จ้า
หมู่เขาแป๊วคนละเครื่องหมด
จ้า
เออ
ได้แต่หมู่เขาได้คนละครึ่งละครึ่งยายจ่อยเป็นหยังบ่ได้ครึ่งจักเทื่อคันว่าเงินหมื่นก็บ่เคยได้อันใดก็บ่เคยได้
เอาเงินหมื่นแต่พูนก็บ่ได้นะ
จ้า
แต่ปีกายปีแต่ปีกายมันนะ
สองสามปี แต่ปีกายสองปีสามปีเขา
ก็บ่ได้ โอ้ยพี่น้องเรื่องจริงเนี่ยนี่
บ่ได้ตัวพี่ตัวน้องดอกเด้
เออเรื่องจริงเนี่ยนี่เงินหมื่นเราก็บ่ได้อาดพี่น้องยายจ่อยเราเป็นหยังเราคือนั่งกอดเขาอยู่จังซั่นเนาะบัดนี้เป็นหยังเป็นหยังคือนั่งง่อยโพนเป็นหยังคือนั่งง่อยโพนจังซั่นน่ะ
อ นางง่อยโพ้นแล้วบ่ได้อีหยังนำเขา
เป็นจังไดหมู่พวกไปใส่เหมิด
โอ้ยเขาว่าเขาไปเอาคนละครึ่ง
ยิ้มก็ไป
จ้า
ยีหูก็ไป
ไปเบิดเรื่องอีสาวบึง
เทิงยายเจเล่
จ้า
เอา
บ่ได้แต่มียายจ่อยนี่แล้วก็เลยนั่งเศร้านั่งซึมจักเขาไปเอาอีหยังมูคนละครึ่งละครึ่ง
เจ้า เอาเจ้าบ่ได้ไปนำเขาเตี๋ย
บ่บ่หูเรื่อง
เอาแล้วบ่ได้นำเขาเลย
บ่ได้พ่อทะลึงตัวเองหยังนี่ถามบัวคุยนอนนี่
เอาข่อยว่าแต่เจ้าบ่เล่นเจ้าบ่ได้อีหลีติยาย
โอ้ยบ่แม่นเด็กหน่อยนอนขี้ต้มเด้ออีหล่ะ
ปาด
อุ้ย เฮ็ดบาปเฮ็ดเวรมีไงจอยเอื้อยกินบ่ได้นอนบ่หลับมาสองสามคืนได้ยินแต่เขาเว้าเขาว่าคนละครึ่งคนละครึ่งยายจ่อยเป็นหยังบ่ได้จักครึ่งคือเฮ็ดคือแท้
เอาอีจอย
จ๋า
ข่อยบอกว่าคันมีโทรศัพท์ให้เอาไปลงข่อยสิลงให้
โอ้ยยายจ่อยกับย้อนมันบ่มีคนละครึ่งแหละมันจังบ่มีโทรศัพท์โทรศัพท์
โทรศัพท์ก็บ่มีเขาหมดเขตไปแล้วเด้ยาย
จ้า โอ้ยเบิดก็สิเฮ็ดจังไดแล้วปล่อยหากินน้ำบัวกล้วยนอนสิแล้ว
โอ้ อ๋อมานั่งเสานี่คือบ่ได้นำเขา
จ้า
หมู่เขาแป๊วคนละเครื่องหมด
จ้า
เออ
ได้แต่หมู่เขาได้คนละครึ่งละครึ่งยายจ่อยเป็นหยังบ่ได้ครึ่งจักเทื่อคันว่าเงินหมื่นก็บ่เคยได้อันใดก็บ่เคยได้
เอาเงินหมื่นแต่พูนก็บ่ได้นะ
จ้าสองสามปี
แต่ปีกายปีแต่ปีกายมันนะ
แต่ปีกายสองปีสามปีเขา
ก็บ่ได้ โอ้ยพี่น้องเรื่องจริงเนี่ยนี่
บ่ได้ตัวพี่ตัวน้องดอกเด้
เออเรื่องจริงเนี่ยนี่เงินหมื่นเราก็บ่ได้อันบัตรบัตรคนจนก็บ่ได้แม่นบ่
อ จ้าบัตรคนจนก็บ่ได้บัตรคนละครึ่งก็บ่ได้บ่ฮู้ครึ่งฮู้กลาง
แม่น อันที่เราบ่ได้เพราะว่าหยังบัตรคนจนเขาให้เฉพาะเอ่ออันไหนเฉพาะคนที่ว่ามีมีมีบัตรมีบัตรคนเอออันเอาเงินหมื่นน่ะก็ให้เฉพาะอันพวกที่ว่ามีบัตรคนจนมีหยังบัดนี้เพิ่นน่ะแบบว่า ไปลงสิทธิ์ก็บ่เข้าใจกันเพิ่นไปไปสองรอบสามรอบเพิ่นก็บ่ได้บ่เข้าใจว่าเป็นญ้อนอิหยัง
บ่ฮู้เขาว่ายายจ่อยรวยโพดจักรวยย้อนแบบใดหาหยังรวยก็บ่เห็น
เออ เราบ่มีหยังในสมบัติเราบ่มีหยังจักอย่าง
โอ
อัน้มีแต่นานาพื้นนี่ก็คือว่า
ย
เออนาพื้นนี่เราก็แบ่งให้ลูกเราไปหมดแล้วคนละสามไร่สามไร่แบ่งให้ลูกเราไปนาเราสิบไร่เนาะแบ่งให้ลูกคนละสามไร่สามไร่แล้วเราก็คือเราก็บ่มีนาเฮ็ด
ก็บ่มีแล้ว
เออ งงว่าเราเป็นหยังคือบ่ได้งงบัดนี้แหละ
อันคนคนจนนี่มันรวยบ่วะ
คนจนนี่มันรวยบ่
คนมีมันคือรวยแท้คือให้แต่พวกคนเศรษฐีแท้
เออ เจ้าเจ้ากินบ่ได้นอนบ่หลับจะคิดหลายติ
จ้า
เจ้าอยากได้นำเขาอยู่ติยาย
เป็นหยังสิบ่อยากได้เนาะ บัดแต่หมู่อีหลายังอยากได้
<laughs> ข่อยก็ลงเนาะข่อย
แม่นตัว
มื้อนั้นน่ะข่อยว่าสิมาถามเจ้าอยู่ว่าเจ้าสิลงบ่เจ้าบอกว่าบ่ลงดอกบ่มีโทรศัพท์ข่อยข่อยก็เลยบ่มา
จ้า ก็จักฉันตัว บัดเขาได้คนละครึ่งเบิดแล้วมาถามย้อนหลังนี่ยายจ่อยก็บ่ได้อยู่คือเก่าแหละแหละ
เออ โอ้ยกินบ่ได้นอนบ่หลับเลย
จ้า
ย้อนคนละครึ่งนี่นะ
จ้า
ป๊าด
ยายจ่อยได้กินข้าวแต่กับเกลือกับเกลือ
โอ
นับ้มื้อบ่มีเกลือกินแล้วเด้อล่ะ
ย เกลือก็สิบ่มีกินแล้ว
บ
ป๊าดอีแม่คักแท้บัดนี้
่ ให้แต่พวกเศรษฐี
ให้แต่พวกเศรษฐี
บัดยายจ่อยคือมันบ่ให้อยากไปพ้อกันนายกอีกแล้วเด้อ
เอาเจ้าฮู้บ่คนละครึ่งเนี่ย
บ่
ไม่คนละครึ่งนี่คันเขาให้เนี่ย เจ้าก็ต้องมีเงินในธนาคารโอนเข้าอีกเด้
โอ้ยคันมันให้ก็ใครตัว มันบ่ให้
อ๋อคันมันให้เจ้าก็สิหาเงินโอนอยู่
จ้า
โอ้ เดี๋ยวเขาสิมีข่อยเบิ่งเขาว่าอะเขาว่าอาจจะมีรอบเก็บตกอยู่เด้ยาย
ก็ แม่นบ่
แม่น
ย่านบ่แม่นแหละหลาย อันเงินหมื่นมันก็เว้าจังซี่แหละบ่เห็นได้นำเขาจักเทื่อ
จนปีนี้
จนฮอดปีนี้
<laughs> รอบเก็บตก
รอบเก็บตก
เก็บ เก็บจังได๋เก็บบ่ตกจักเทื่อเก็บบ่ได้จักเทื่อเตี่ย
จ้า
โอ
เก็บฮ้อดบ่ตกจักเทื่อ
ย เออ
ไปเก็บแต่คนหังคนมี
เนี่ย ปีหน้าเขาสิลงเอ่อได้ยินข่าวว่าเขาสิลงอันบัตรคนจนใหม่เนี่ย ปีหน้าเนี่ย
มันแม่นอีกบ่ดอก
เออ เจ้าจะไปลงใหม่เด้อ
จ้าคันฮอดปีหน้าอีกยายจ่อยคือสิบ่ได้อีกดอก
คันบ่ได้บัดนี้ไปประท้วงนะเนาะยายเนาะข้อยสิพาเจ้าไปประท้วงเลย
จ้า พุ่นละมองเขาอยู่พุ่นแหละ
บัดคนรวยๆคือเขาคือให้ดีแต่เนาะ
บ่ฮู้
เออ
เป็นหยังเขาให้แต่คนรวย
ก็ยังว่า
แม่ยายจ่อยคือบ่ให้มันเป็นอีหยัง
เวรกรรมเนาะจะว่าบ่
โอ้ยเวรกรรมอีหลีแหละ
เออ อยากได้อิหยังก็บ่ได้นำเขา
บ่ได้ดอกหลาเอ้ย
บัตร
บ่ได้ก็บ่เอา
เดี๋ยว บัตรคนจนบ่ได้ บัตรคนจนก็บ่ได้คนละครึ่งก็บ่ได้
จ้า
ซุมื้อนี่คือซุมื้อนี่คือใช้เองใช้เงินเดือนเดือนละหกร้อย
จ้า
เงินเดือนที่ว่าคนเฒ่า
จ้า
โอ้ก็ยังดีจังได้อันนั้นเนาะ
โอ้ยได้กินแต่อันเดียวนี่แหละ ที่บ่พอปากพอท้องปากน้อยๆก็จะแม่นกินหลาย เฮ้ย
เจ้าก็อยากกินหลายติกินน้อยๆติ
โอ้ยเทมาได้ได้ให้กินหน่อยๆมาคู่ดิ
ใส่ข่อยว่ากับข้าวจะหมดเวลาจะหมดค่าหมากกับผู้หลายกว่าบ่
เออก็มีอันเดียวแล้วขนมคนเฒ่า
เออ คันมันบ่ได้ก็ทำใจซะยายเอ้ย
เฮ็ดจังซี่ตัว
อาศัยเงินเดือนถ่ายคลิปก็พอกินอยู่หรอวะ
แม่นอยู่
<laughs> เดี๋ยวเขาก็สิเม่นมาว่าก็เจ้าได้เงินเดือนถ่ายคลิปนั่นเด้
โอ้ยได้ก็ว่าพอใส่อยู่คือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย
ก็อยากได้คนละครึ่งเนาะ
ก็อยากได้คนละครึ่งแต่พวกหมู่พี่น้องเบิ่งกะ เบิ่งเอาซะเด้อบัดหมู่เจ้าคือได้
เขา เขายังได้กันลืมล่ำลืมล่ำว่าติ
จ้าผู้ใดก็ได้บ่ได้แต่ยายจ่อยคนเดียวนี่นั่งตรงมงส่งขี่ตาเปียก
เออ นางเอกก็บ่มาถ่ายคลิปเขาไปเอาเงินกันหมด
นางเอกก็บ่มาเขาไปเบิดเขาไปเอาคนละครึ่ง
อืมเขาไปเอาคนละครึ่งกันหมดเลย
จ้า
ป๊าดยายจ่อยเอ้ย
บ่เป็นหยังดอก
เดี๋ยวคันน้องได้น้องจะซื้อขนมมาฝาก
จ้า อุ้ยเมื่อยหลายเนาะ
นั่งยุ่งสิสิเนี่ยนั่งคิด
นั่งคิดว่านั่งเบิ่งเขาสิหอบเงินมาให้เบิ่ง
โอ้เขาได้บ่หลายเราก็ให้มื้อละสองร้อย
มือละเท่าใดก็เอาวะก็ว่าให้จะเป็นเงิน
อยากได้นำเขา
ก็อยากได้เนาะ
เออ
แต่เบิ่งก็มา รวยแล้วจ้ารวยแล้วจ้า
เด็ก
ยายจอยก็ไม่ได้อะไรนะ
แต่เขาก็จะมาเยาะเย้ยอีกเด้อ
เขาสิมาเยาะเย้ยยายจอยอีก
ตาลุโตนเนี่ย
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดยายจอยคือเนาะเทื่อละคนเนาะ
เออตาลุโตนอีหลีพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดบาปเฮ็ดเวร
ก็ฝาก ฝากเสียงนี้ไปถึงอันรัฐบาลไปถึงผู้มีอำนาจทุกคนเนาะ
จ้ะ
ว่าให้เห็นใจแน่แบบว่าคนเฒ่าน่ะ คนเฒ่าน่ะเข้าสิทธิ์คนละครึ่งไม่ได้คนละครึ่งไม่ได้คือแกไม่มีบัตรคนจนนะพี่น้อง เพิ่นว่ามีบัตรคนจนของเขาแล้วเพิ่นสิเข้าสิทธิ์เพิ่นสิสิทธิ์สิเข้าสิทธิ์แบบของเฮาคือคนละครึ่งน่ะแกก็ไม่มีโทรศัพท์ บ่ว่าแต่โทรศัพท์ต่อเขาสิกินแต่ละมื้อก็บ่มี
แม่น
เออเพิ่นบ่มีแล้วเพิ่นสิไปเฮ็ดจังใดได้
แฮงบ่ฮู้เรื่องนำเขา
เนาะ เออฝากเสียงนี่ไปถึงผู้มีอำนาจทางบ้านเมืองทุกท่านทุกคนนั่นแหละเนาะว่า
ทั่วประเทศนั่นแหละ
เออให้มาเบิ่งแน่ว่าคนจนอีหลีแน่
สิ สิให้ทีมคะแนนอีกบ่นายกเอ้ยนายก
สิให้เลือกอีกบ่ว่าติ
สิให้เรียกอีกบ่บาดนี้ยายจอยนั่งรีอยู่ปลายใหม่เลิกหวาน
<laughs> เงินไม่มาการไม่เป็นติ
จ้าเงินไม่มากาไม่เป็น
เออยายแม่นแม่นยายบัดนี้คันเขามาหาเสียงเด้อคันเขามาหาเสียงผู้แทนเด้อยายเด้อ
จ้า จ้า
จะติดป้ายไว้หน้าบ้านเลยเด้อ
จ้า
เงินไม่มาการไม่เป็น
จ้า
ที่ใครที่มันวางสิเด้อ
จ้า
เออมันต้องเอาจั่งซั่นแหละยายจอย
เอาจังสี่เลยแหละให้นายกอ่านให้หมด
เออ ให้
อ่านเลย
ให้นายนายกคนใหม่คนต่อไปก็สร้างให้อ่านผู้ใดจะมาหาเสียงต่อไปเนาะ
จ้า
อ่านให้หมดเลย
อ่านให้หมดเลยกับยายจ่อย
รู้จักจ่อยน้อยไปซะแล้ว
รู้จักจ่อยน้อยไปแล้ว
<laughs> แก้แค้น
ยายจ่อยสิดัดคนให้เบิ่ง
แก้แค้นขึ้นเตี๋ย
จ้าแก้แค้นคืนให้ปวด
<laughs> เออ อย่าเฮ็ดให้ผู้เฒ่านอนบ่หลับหลาย
จ้าสามคืนเนาะ
เออ สามคืนเลย
จ้าคนละครึ่งอันใดก็บ่ฮู้เรื่องเขา
คิด คิดหลายอยากได้เงิน อยากได้เงินคนละครึ่งหลาย
จ้า
โอ้ย
ได้แต่พวกคนรวย
แต่ว่า แต่ว่าภาวนาหยังภาวนาว่า เออเปิดเปิดบัตรคนจนรอบใหม่นี่ขอให้เราได้สิทธิ์นั่นเนาะพี่น้อง ขอให้เพิ่นไปขอให้เพิ่นได้ใช้เงินรัฐบาลในส่วนนี้แหน่จักเทื่อหนึ่งเถอะเราบ่เคยได้ใช้เลยแหม
บ่เคยได้ใช้ดอกล่ะบ่เคยเห็นหน้าตาเพิ่นเป็นจั่งใดบุ
เออ เขาได้ เขาได้เงินหมื่นกันหมื่นหมื่นหมื่นเราก็บ่เคยได้นำเขา
บ่ บ่เคยได้
อืม
พี่น้องเอ้ยสงสารยายจ่อยก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายจ่อยนี่เด้อแล้วก็ส่งมาให้คนละห้าบาทสิบบาทก็เอาดอก
ได้แต่เงินถ่ายทิปถ่ายคลิปนี่ก็เอาเถอะยายเอ้ย
จ้า
ทำใจต่อเฮานั่นนะ
ค่ามาค่าผู้ก็เอาเด้อ
เออ
สวัสดีจ้า